เข้ามาจะเจอหน้าคลิปวิดีโอนะครับผม ผมจะถ่ายไว้ คือเราทำท่านั่งนะครับผม นั่งดื่มน้ำ น้ำเปลี่ยนอายุนะครับ จากคนแก่กลายเป็นหนุ่มวัยรุ่นนะครับผม ทำท่าดื่มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำท่าตกใจ มือไม้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนะครับผม เริ่มตัดต่อเลยนะครับ ผมจะตัดช่วงที่ก่อนยกนะครับผม คือผมจะตัดส่วนนี้เลยนะครับผม ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็ลบไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ คือช่วงที่เราจะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าหนุ่มนะครับผม เราทำท่าเอามือจับนะครับ จับหน้าประมาณเนี้ย คือผมจะตัดช่วงนี้นะครับ ตัดแบ่งไว้เพื่อใส่เอฟเฟกต์นะครับผม ต่อไปนะครับคือผมจะเอาประมาณหลังดื่มเสร็จนะครับผม เอาประมาณนี้นะครับผม แบ่งฉากเลยนะครับ ตัด ตัดส่วนนี้นะครับผมลบทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนท้าย ส่วนแรกเนี่ย คือเราเลื่อนหาคำสั่งเอฟเฟกต์เลยนะครับผมเอฟเฟกต์แล้วก็เอฟเฟกต์แบบร่างกายนะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วพิมพ์คำว่า พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเป็น A A N G R Y นะครับผม ตัวเนี้ย A N G R Y สังเกตดูจะมีเอฟเฟกต์คนแก่นะครับผม ตรงนี้นะครับ ติ๊กเลยนะครับผม หน้าตาเราจะเปลี่ยนเป็นคนแก่ทันทีนะครับ เวลาเราใส่เอฟเฟกต์นะครับผม แล้วก็กดออกนะครับ กดถูกไปเลยนะครับผม แล้วเราก็ทำการยืดเอฟเฟกต์นะครับผมให้สุดเลย สุดคลิปที่เราแบ่งไว้นะครับ ช่วงที่เราเป็นคนแก่นะครับผม เลื่อนมาให้ตรงกันเลยนะครับเอฟเฟกต์หน้าแก่นะครับ ต่อไปนะครับผม ส่วนรอยต่อนะครับเราสามารถใส่เอฟเฟกต์ลงตรงรอยต่อได้นะครับตรงจุดนี้นะครับผม ติ๊กเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผมเลือก Overlay นะครับ เลือก Overlay แล้วเลื่อนหารอยแห่งกาลเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับผมใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ แล้วติ๊กถูกไปเลยนะครับ แล้วลองเล่นดูนะครับผมถ้าเปลี่ยนเร็วเกินไปแล้วก็เข้าไปเพิ่มเวลานะครับ ให้มันเปลี่ยนช้ากว่าเดิมนะครับผม กดเข้าไปนะเป็น 1.6 นะครับผมเอาให้เร็วขึ้นก็ได้นะครับ ถ้ามันช้าไปนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ช้าหรือเร็วนะครับส่วนหน้าเป็นหนุ่มนะครับ ติ๊กที่รีทัชใบหน้านะครับผมแล้วทำการเพิ่มความขาวของหน้าขึ้นเหมือนเป็นหนุ่มนะครับ แล้วก็ใส่ลิปสติกเข้าไปนะครับเหลือสัก 40-50 เท่านี้ก็เป็นหนุ่มขึ้นแล้วนะครับผม เท่านี้นะครับผมก็ใส่เสียงประกอบแล้วส่งออกนำไปใช้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ